สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น รถเพลาลอยคันหนึ่งที่โคตรเด็ดเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งคู่นะฮะ เราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ ENTRY นะครับ รถปี ยี่สิบสอง ครับพี่ๆรถปีนี้นะฮะคันนี้แม่งใหม่มากจริงๆนะครับ ตั้งแต่เรามี สองจุดสี่ มาเนี่ย เราก็ได้เข้ามาหลายรุ่นหลายแบบนะฮะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยสำหรับ ในสายตามองนะครับ น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่ถูกใจหลายๆท่านแน่นอนนะครับ ตัวรถปี ยี่สิบสอง สีเทาดำเมทัลลิกนะครับ สีเดิมโรงงาน รับประกันในเรื่องของตัวโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้คือของเดิมจากโรงงานทุกชิ้น เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นตัว สองจุดสี่ ตอนเดียวเพลาลอยที่น่าจับเป็นเจ้าของมากๆนะครับ เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ อย่างรถปีนี้เนี่ยในหลายๆคลิปที่ได้มีการทำบอกไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างพวกแบบ น้ำมันเครื่องนะครับ ที่หลายคนมีการตั้งคำถามว่าน้ำมันเครื่องขาดไหม ตัวเครื่องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อันนี้อันมีการตรวจเช็คแล้วก็ตรวจสอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีปัญหาใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่คำพูดปากเปล่า เราก็สามารถมาตรวจสอบรถตัวจริงที่ร้านดูก่อนได้เลยนะครับ พวกอย่างคันหน้าคันล่าง แก้มซ้ายแก้มขวาตะเข็บด้านข้างนะฮะสติ๊กเกอร์มกเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับ ระบุไว้เป็นเดือน December นะฮะก็คือธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะนั้นคันนี้เนี่ยมันเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ก็คือจะเป็นตัวรถปีนี้ เราสามารถบอกได้ว่าเป็นตัวรถปีนี้น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ แล้วก็ไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนตัวฝาคาร์บอนนะครับสำหรับอย่างแบบนี้ฮะ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ ห้า ปี หนึ่งแสนโล warranty ร้านเรามีให้ หก เดือน หนึ่งหมื่น โล พร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ เรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างครับ ไม่เคยขายเพลาลอยรถเปล่านะฮะ ทุกอย่างจัดเต็มแล้วก็เป็นของใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ ด้านข้างนี่ก็มีการจัดทรงให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สีด้านข้างนี่ใน step ขั้นพื้นฐานแรกมีการขับสีไปแล้วรอบหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบอันก็จะมีการขัดสีให้ใหม่อีกรอบหนึ่งรวมถึงสปาด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่ประมาณ สอง นิ้วสอดนะฮะ เลือกใส่เป็นตัว อาร์ พี เอฟ วัน มีออฟนะครับ เอ็นไกที่เป็นตัวงานเทียบแท้ ก้านคมๆงานเทพๆไม่มีแตกไม่มีดุ้งนะครับ ตัวยางนี่ก็จะเป็นตัวยางบางนะฮะรัดสวยพอดีเต็มซุ้มนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะไล่ขึ้นมาจากตัวแผงหลังเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นตัวกระจกบังลมหน้าหรือว่าทุกบานนี่ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ เสาค้ำ เอ เดิมนะฮะหลังคาสวย สีไม่มีแตก สีไม่มีผุหลังคาไม่มีก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเช็คในอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัว รอยตะเข็บด้านข้างนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแกะยางขอบตัวออกมาดูได้เลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งอ่ะลืมบอกไปนะฮะสำหรับคันนี้ราคาโคตรน่าสนใจ เรียกไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล ภายในเดิมๆนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะฮะ เด็ดดวงมากแน่นอน ถ้าเกิดคุณกำลังต้องการตัว สองจุดสี่ ที่เป็นเพลาลอยอยู่นะตอนนี้ แนะนำเจ้าคันนี้เลยนะฮะ ไม่ทำให้คุณลูกค้าที่ได้กลับบ้านไปผิดหวังแน่นอนนะครับ กุญจงกุญแจอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะฮะ เป็นรีโมทหนึ่งอัน เป็นรีโมทอันที่สอง แล้วก็เป็นตรงกุญแจแบบธรรมดานะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยแม้แต่มิลลิเมตรเดียว เหมือนออกห้างป้ายแดงเลยฮะคันนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวเพลาลอยเนี่ยตัวจุดไฮไลท์อีกอย่างก็คือจะเป็นตัวช่วงล่างด้านหลังนะเป็นเพลาสร้างนะครับ อันนี้ทำจากร้านมิดดีเซลนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวโช้คอีกทีหนึ่งนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัวแม็กกระทะขอบ สิบห้า ลาย อาร์ อี สามสิบ นะฮะ สวยมากนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวปกติทั่วไปเนี่ย อย่างเราจะเจอเป็นดิสดิสเพลาลอยดิสหลังเนี่ย โอ้โหโอกาสน้อยมากเลย เพราะว่าคันก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำไปก็จะเป็นตัว สามพัน แต่ว่าคันนั้นเราส่งมอบไปแล้ว วันนี้ก็จะเป็นตัวปกติทั่วไปนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างครับ ไฟหรี่กระพริบนะฮะ อย่างเฟี้ยววัยรุ่นไฟหรี่กระพริบนะครับ ต้องบอกเลยว่าสับตัวเพลาลอยตอนนี้เนี่ยอันมีขับฟรีให้ สี่สิบห้า วันด้วยนะฮะ กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวสแตนเลสได้สี แล้วก็มีเขียนเป็นตัวโลโก้ เม็ดดีเซลนะฮะ ท่อเดิมนะครับ กระบะดำบนดำล่างและเรียบร้อย แล้วก็ตัวเหล็กฉากเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะฮะ คันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เหล็กฉากหรือว่าตัวข้องมันใหม่ขนาดนี้ เพราะว่าเป็นตัวข้องมือหนึ่งนะครับ เราเข้าใจดีว่าเป็นรถปีนี้หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องใหม่อยู่แล้วดิ เพราะว่ารถมันใช้ใช้งานน้อย บางทีเนี่ยทุกอย่างมันไม่เป็นเหมือนที่เราได้มีการคิดไว้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ ถ้าเกิดเรามองแล้วดูว่าเฮ้ยมันไม่สวยนะ มันไม่ดีนะ ลูกค้าไม่ชอบนะ เราก็สามารถถอดออกได้เลย แล้วก็เปลี่ยนใส่เป็นตัวข้อมือหนึ่งนะฮะ ช่วงล่างคันนี้จัดเต็มเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลนะครับ โช้คไขว้กันฝั่งละสามตัว ตรงเต็งบุ้เหล็กแบบสั้น เฟืองท้ายเดิม ครบครบจบจบนะฮะ สี่ถึงห้า ตันนี่สบายๆเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะพูดให้เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ อย่างบางคนเนี่ยหา สองจุดสี่ ใส่ตู้ แต่อยากได้เป็นตัวเพลาลอยโดยที่ไม่ต้องไปใส่เพิ่มในอนาคต ก็เอาแบบนี้ไปเลย ครั้งเดียวแล้วคือจบ ครั้งเดียวแล้วคือคุ้ม และสำหรับตัวราคาคันนี้ โอ้โหผมบอกเลยนะฮะ ถ้าเกิดบอกราคาไปเนี่ยกรี๊ดกราดกันแน่นอนนะครับ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วนะฮะอันไม่สามารถจองตัวรถให้กับลูกค้าท่านใดท่านหนึ่งได้ แต่พี่ๆทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะจองตัวรถให้เลือกก่อนเป็นของตัวเองได้ เดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับสำหรับตัวด้านในนี่ก็แอร์แบ็กสามใบเหมือนเดิมนะฮะเกะใส่ของด้านบนช่องเก็บของด้านล่าง แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กเปิดปิดการทำงานได้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลเนี่ยถ้าเกิดเรานับกันตามระยะการ service เนี่ยก็เท่าว่า service ไปแล้วรอบหนึ่ง และก็ใช้เพิ่มมาอีก เจ็ดพัน โลนะครับ ถือว่าถ้าเกิดอย่างตัวไมล์เนี่ยหลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นตัวไมล์แท้หรือเปล่า หรือว่ามีการกรอไมล์มาหรือเปล่าอันนี้ไม่มีนะฮะรับประกันได้เลยว่าไมล์แท้เช็คศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จอ touch screen นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้มีการลง Android Auto กับ Apple CarPlay มานะฮะสำหรับอย่างตัวช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถ้าเกิดอย่างตัว ยู เอส บี เนี่ยใช้เป็นตัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะ sync กับตัวรถได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่อันนี้น่าจะยังไม่รองรับนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวระบบเนี่ยมันเป็นที่เขาตั้งมาก่อนหน้านี้หรือว่าเป็นยังไงเพิ่มเติม อันนี้เราก็ต้องไปดูข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะช่องเสียบไฟด้านล่างหนึ่งรู แล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะครับกุญแจก็อย่างที่ให้ดูไปเมื่อช่วงเมื่อกี้นี้นะฮะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะฮะมองข้างเลนด้านในก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวเบาะหนังสีดำ หกสิบต่อสี่สิบ สภาพสวยเลยนะฮะไร้ร่องรอยการใช้งานเลย เบาะไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีแตก แล้วก็ตัวที่บังแดดนี่นะครับถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะฮะช่องเก็บแว่นตา ไฟอ่านแผนที่นะครับ ครบทั้งหมด ไม่มีอะไรที่ไม่น่าซื้อครับสำหรับคันนี้ไม่มีเลยแม้แต่จุดเดียวนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอย่างลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอันเชื่อว่าคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าจะเข้าไปเด็ดอยู่ในหัวใจใครแน่นอน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างรถตัวแบบนี้ ราคาถูกกว่าออกห้างป้ายแดงแน่นอน อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะสำหรับคันนี้อันตั้งราคาขายไว้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นตัวเพลาลอย ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายช่วงล่างที่เราได้ดูกันไป รับประกันเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อย่างคันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกพัน บาท จบทุกกรณีแน่นอน ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต ประกอบอาชีพอะไรรับเป็นเงินสดผ่านบัญชีธนาคารนู่นนั่นนี่แบบไหนก็ตามแต่สามารถออกเพลาลอยคันนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังสนใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์สายตรงกิ้งก้างกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นในช่วงของ ปลายซีซั่นในเดือน สิบ นี้ที่น่าสนใจมาก เพราะนั้นไม่ควรพลาดนะครับ ที่เหลือในอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเปลี่ยนใส่ตู้ เปลี่ยนใส่คอก เปลี่ยนแม็กคู่หน้า เปลี่ยนนู่น เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ทุกอย่างได้ทั้งหมด warranty ศูนย์ ห้า ปี หนึ่งแสนโล service ได้ตามระยะเหมือนเดิม แล้วก็ warranty ร้านรับประกันตัวเครื่อง และเกียร์ หกหมื่น กิโล พร้อมกับ W Smart นะฮะ รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีนะครับ มองโดยภาพรวมแล้วทุกอย่างเนี่ย รถมันใหม่มากจริง ๆ เพราะนั้นเนี่ยไม่มีข้อทิติเลยสับตัว สองจุดสี่ เพลาลอยคันนี้ น่าใช้ น่าโดน น่าจับจองเป็นเจ้าของ ไม่ควรพลาดนะฮะ และเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากเจ้าน้องน่ารักคนนี้ไว้ด้วย ชอบถูกใจไงติดต่อมาได้เลย ไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เอาแบบไหนได้ เอาแบบนั้นเลย จองไว้ได้ก่อน จองไว้ได้เลย ล็อกตัวรถไว้ก่อน เป็นสิทธิ์ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ สองจุดสี่ เพลาลอยคันนี้ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ